กำลังย่างกลับบ้านกับสาวเพ็ญนี้จ้ะ เพ็ญนี้ บ้านหลังนั้นก็อยู่ นี่เนาะ บ่ไกลเนาะจ้ะเนาะเหตุผลทำไมซื้อบ้านหลังนี้ เหตุผลทำไมซื้อบ้านหลังนี้เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านจ้ะแล้วก็เฮ็ดแล้วสิบ่ได้ไปงมเฮ็ดอีก ปรับปรุงก็สิปรับปรุงบ่หลายดอก แล้วก็ มันอยู่ในหมู่บ้านเพื่อสิได้แบบว่าอยู่ใกล้ใกล้ยายใกล้ตา เราเฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาตากับยายไปอยู่นำเพราะว่าตากับยาย เพิ่นบ่ไปอยู่หม้องอื่นจ้ะ เพิ่นติดหมู่บ้านแล้วเพิ่นบ่ไปอยู่โนนสะอาดนำ ก็เลยได้เหตุผลก็คือว่าทำไมต้องมาขวนขวายซื้อบ้านหลังนี้อีก เพราะว่าตากับยายไม่ไปด้วยอยากใกล้ตากับยายประมาณนี้นี่จ้ะ หนทางกับยางอันนี้เสร็จรอบบ้านแล้วเด้จ้ะ เสร็จรอบบ้านแล้วแล้วที่นี่บ้านน้องชายก็อยู่ นี่จ้ะติด อันนี้แม่นนั่นหลังบ้านอันนี้หลังบ้านของบ้านน้องชายเลยจ้ะนี่มีต้นไอ้ กอไผ่แล้วที่นี่ นี่จ้ะ แล้วก็บ้านน้องชายก็สิอยู่ บ้านน้องชายก็อยู่นี่เนาะ เนี่ยอยู่ต้นหม่องปากกอไผ่น่ะจ้ะ นี่จ้ะบ้านน้องชายอยู่นี่ล่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าเราก็ไกลหนทางก็บ่ไกลปานใด ย่างเอา บ่พอ5 นาทีก็ฮอดจ้ะ กำลังย่างกลับบ้านอยู่ดีๆจ้ะ เพนี่ เพนี่ เอ้า หมาน้อยอยู่หมาน้อยมาแต่ทางใด หมาน้อยมาแต่ทางไหนเพนี่ เอ้าอีเพนี่ก็บ่เห่าบ่กัดน้อง บักหลามาแต่ไสลูก ฮะ บักหลามาแต่ไส มานี่มาเร็วๆ Hello Hello baby Hello Hello เอาบ่เห็นกล่องเลย เอา บักหลามาแต่ไสลูกคือมาตัวผู้เดียว คือมาตัวเดียว หืม คือมาตัวเดียวบักหลา บักหลาฮี่ล่ะมา หืมเทเบิ่ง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 หน้าดู ดูจ้ะ หมาน้อย เอาอยู่ย่างกลับบ้านอยู่ดีๆก็ได้สมาชิกใหม่บาดนี้ เอาคือลึงกันคือลึงกันไวแท้คุณ ฮะ คือลึงกันไวแท้ โอ้ เบิ่งเด้อจ้ะ อยู่ไกลเรือนคนเรือนหลังนี้สิอยู่เหมาะที่สุดเลยแล้วก็ลานอ้อยเขาเจ้า บัดนี้เรือนคนก็สิอยู่ขอบทางพู้นแม่นบ่ ขอบทางพู้นแม่นบ่ บัดนี้บ่มีเรือนคนจ้ะ หมาน้อยอยู่ไสสิมาย่างมาตอแตตอแตอยู่ตัวเดียว หมาตัวใหญ่ก็สิบ่กัดตายเบิดซะติ เบิ่งดู หมาแป๋วก็เพิ่งอัน อีเบิร์ดก็เพิ่งอันนี้ สรุป เอามาบ้านนำจ้าเพราะว่าหยังย้านหมาใหญ่กัด ตัวผู้จ้ะย้านนายตาย สิเหลือโตน เฮ็ดจั่งใดได้ ความเหลือโตนก็เลยต้องเอากลับบ้านนำ เพราะบ่มีคน บ่มีเรือนคนอยู่ใกล้แถวนี้ ปล่อยไว้ก็คือตายอย่างเดียวเลย
เอาพวกเรานะครับ
บักหล้า บักหล้า
หอมแดงกระเทียมพริก
เบิ่งดูจ้ะเบิ่งดูเบิ่งดู
แลก
สิได้พาไปหาหมอ
แลกนะครับหอมแดงกระเทียม
หาหมอเช็กว่าเขาอายุเท่าใดแล้วก็ สิได้พาไปฉีดยานำล่ะจ้ะฉีดยาวัคซีน เบิ่งดูจ้ะ คันเห็นแล้วคันปล่อย ก็คือตายอย่างเดียวเลยเพราะว่าบ่มีเรือนคนอยู่แถวนี้หมาใหญ่กัดตายคักๆหมาแฮ่งหลาย จักว่าหมาผู้ใดสิมันสิหลงมาจั่งใดจั่งสิมาอยู่หลงมาไกลคักแท้ไกลเรือนคนคักแท้ แล้วสันนิษฐานเด้อ บักหล้า บักหล้าน้อย บักหล้า เจอกัน เจอกันด้วยความบังเอิญ จะได้บอกพ่อใหญ่ เพราะว่าปล่อยถิ้มบ่ได้ปล่อยบ่ได้จ้ะปล่อยไปก็คือตายเหลือโตนนาย บักหล้า เบิ่งดูเบิ่งเบิ่ง มาจั่งใดจั่งสิมาอยู่ หมาแป๋วอันนั้นก็เพิ่งอันตาย คันปล่อยก็คือตายอะจ้ะ ตัวน้อยน้อย ตัวเดียวซ้ำสิไปกินสิไปอยู่ทางใด คันเป็นหมาคนอื่นเป็นไปบ่ได้สิหลงมาไกลแท้ เพราะว่าหมาใหญ่รับรองว่าหมาใหญ่กัดแน่นอน See you เจอกัน เจอกันครั้งแรก เอาเป็น เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ตั้ง <laughs> ให้พ่อใหญ่ตั้งชื่อให้ ตัดสินใจก็คือเลี้ยงค่ะ เดี๋ยวบอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็บ่คือสิบ่ขัดแป๋วดอก ทั้งๆที่เพิ่งเสียใจไป เพิ่งเสียใจไป แต่คงไม่ขัดหรอก จ้ะ แปลว่าสิเลี้ยงปนกันกับอันอยู่ข้างในนั่นล่ะ แต่ว่านายต้องไปฉีดยาก่อน ฉีดยาครบก่อน จ้ะ แต่ละตนบ่ ตัวน้อยๆซะแล้ว จักเดือนแล้วบุ ไปให้หมอเบิ่งเอาว่านายได้จักเดือนแล้ว โอเคค่ะ สมาชิกใหม่ <laughs> สมาชิกใหม่ด้วยความบังเอิญ